จิตเป็นของละเอียด เราก็ต้องพัฒนาสติของเราให้ว่องไว ฝึกจิตให้ตั้งมั่นมีสมาธิให้มากพอ ถ้าจิตเราล็อกแรกล็อกแรกนะเราดูจิตไม่ออกอะ มันฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะ แล้วถัดจากนั้นอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจเนี่ย รู้ไปเรื่อย สภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละเรียกว่าสมาธิ แล้วพอมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในจิตในใจก็รู้เอา ตัวที่รู้เอาเรียกว่าสติ งั้นเครื่องมือสำคัญนะ ในการทำกรรมฐานจะดูกายหรือดูเวทนาดูจิตอะไรก็ตามเถอะ เครื่องมือสำคัญเหมือนกันแหละสองตัว สติกับสมาธิ เพราะฉะนั้นเราต้องมาพัฒนาคู่มือคู่นี้นะสองตัวเนี้ย วิธีพัฒนาสติทำยังไง สติเกิดจากการที่จิตจำสภาวะได้แม่นเรียกว่าธีระสัญญา จิตจะจำสภาวะได้แม่นต้องเห็นสภาวะบ่อยๆเหมือนอย่างเรามีญาติพี่น้องนะ ตอนเด็กๆเห็นกันทุกวัน พอโตขึ้นแยกย้ายกันไปผ่านไปหลายสิบปีมาเจอกันไม่รู้จักกันนะ จำไม่ได้เพราะไม่ค่อยเห็นไอ้คนเพื่อนเราสักคนนะเจอกันทุกวันทุกวันนะ เรียนหนังสือมาด้วยกันทำงานที่เดียวกัน บ้านก็อยู่ใกล้กันเลยนี่ โอ้ยจำแม่นเลยคนนี้แค่ได้ยินเสียงฝีเท้ามันเดินก็รู้แล้วไอ้คนนี้มา ในลักษณะที่สติทำงานก็อย่างนี้แหละ ไม่ได้เจตนา จะรู้ แต่การที่เรารู้สภาวะซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยนะ ต่อไปพอสภาวะตัวนั้นมาเนี่ยสติจะรู้เลย ในวิธีฝึกสติ ก็คือการทำสติปัฏฐานนั่นแหละคอยรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้สภาวะธรรมทั้งหลาย ทั้งรูปทั้งนาม รู้บ่อยๆถ้าเราดูจิตไม่ออกเราดูกายนะคอยรู้สึกอยู่ในกายร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ร่างกายหายใจออกหายใจเข้านะคอยรู้ไว้ต่อไปพอเราขาดสตินะแล้วเราเกิดขยับตัวขยับปุ๊บสติเกิดเองเลย อันนี้ไม่ได้โมเมนะหลวงพ่อเคยเจอมาด้วยตัวเองนะ หลวงพ่อลองไปขยับมือเล่นอย่างหลวงพ่อเทียนนะรู้กาย ทำเล่นๆ ทำเป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นบอกแล้วว่าเรียนมาแทบทุกสำนักอะนะ ขยับอะไรขยับมือ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกรู้สึก วันหนึ่งเห็นเพื่อนจะเดินไปทักทายมันนะพอก้าวขาออกไปนะ ตอนที่เห็นเพื่อนนะดีใจแล้วขาดสตินะ แต่ตอนที่เท้าเคลื่อนเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก รู้ขึ้นมาเองเลย น่าสติมันเกิดแล้ว งั้นการที่เราเห็นสภาวะซ้ำๆนะจะทำให้สติเกิด ไม่ดูกายก็ได้ใช้ดูเวทนาก็ได้ดูจิตก็ได้อย่างถ้าเราขี้โมโหเราก็ดู จิตโกรธขึ้นมาก็รู้จิตหายโกรธก็รู้ดูมันอยู่แค่นี้ต่อไป จิตมันเป็นอะไรมันรู้หมดอ่ะ เริ่มต้นเรียนอันคู่เดียวก็พอ ไอ้ขี้โกรธก็จิตโกรธจิตไม่โกรธเนี่ยเฝ้าดูมันจิตเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธมีอยู่ทั้งวันอ่ะถ้าขี้โลภเจออะไรก็อยากได้หมดนั้นก็ดูไป เดี๋ยวจิตก็โลภเดี๋ยวจิตก็ไม่โลภทั้งวันก็มีอยู่สองอย่างเนี้ย ดูมันคู่เดียวนั่นแหละ เนี่ยวิธีฝึกให้มีสติคือรู้สภาวะเนืองๆไปรู้บ่อยๆ จนกระทั่งเวลาเผลอๆนะแล้วสภาวะนั้นเกิดขึ้นสติระลึกได้เอง ส่วนสมาธินะ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่านนะ รู้สึกเราในร่างกายไม่ต้องไปดูจิตหรอกส่วนใหญ่กำลังพวกเราไม่พอ ฟุ้งซ่านจริงๆดูไปลงไปในร่างกาย รู้สึกไหมร่างกายไม่เคยฟุ้งซ่านเลย ที่ฟุ้งซ่านนะคือจิต นี่พอเรามาลึกระลึกรู้ในร่างกายนะร่างกายมันเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ ไม่มีความฟุ้งซ่านอะไรหรอกนะใจสัมผัสความไม่ฟุ้งซ่านของร่างกาย นะ ใจเราสัมผัสความไม่ฟุ้งซ่านความสงบของกายนะใจก็สงบทันทีเลยนะ ของง่ายๆนะจริง ถ้าทำกรรมฐานเป็นแล้วนะชำนิชำนาญแล้วจะทำอะไรมันก็เป็นกรรมฐานได้หมดนะ อยากสงบนะไม่เห็นจะต้องดูแต่ลมหายใจเลย รู้สึกร่างกายเนี้ยนะรู้สึกลงไปเลย รู้สึก ร่างกายนี้ไม่เห็นมันจะฟุ้งซ่านตรงไหนเลย มันจะเห็นความต่างร่างกายไม่ฟุ้งซ่านที่ฟุ้งซ่านนั้นอยู่ที่จิต พอเห็นตรงนี้ปุ๊บนะไอ้ความฟุ้งซ่านมันดับอัตโนมัติเลยนะ ไม่ฟุ้งซ่านแล้ว เพราะฉะนั้นคนไหน พุทโธไม่ได้ ทำอานาปานสติก็ไม่ได้ทำกรรมฐานอะไรไม่ได้รู้สึกตัวไป เห็นร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนรู้สึกไปเรื่อยๆสมาธิมันก็เกิดได้เหมือนกัน